กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะ มาถึง EP ที่ 2 แล้วเปิดแพ็คแลกเปลี่ยนตามล่าหา R9 นะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะตามหาเจอหรือเปล่า R9 แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มานะ เดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนกันนะ ขอไล่เกลือก่อนอันดับแรก ไปเลย มาแลกเปลี่ยนโอ้ยอะไรเราก็เยอะเหลือเกินนะ ก็ต้องยอมมาเอาขายได้ไปแลกนะรอบนี้ มีอีกไหมเอา92ไปอีกตัวนึงเลย95นี่ตัวละ M อยู่นะตอนนี้ เอา96ไปแล้วกัน96นี่95ขายได้แพงกว่าไง รอบนี้เดี๋ยว2แสงตามสูตรนะ1แสง แสงที่2แล้วเรา ไป R9 บราซิลเท่านั้นบราซิลโอ้โหเป็นโปรตุเกสว่ะ CM ใครก่อนโปรตุเกส CM เนี่ย โอ้ยเจ้ามูตินโญ่นะ โอ้โห จะเอา R9 โอ้ พอไหมเนี่ยอะไรเนี่ย อ่ะ นี่นะเอาเนต้าไปแลกแม่งเลยรอบนี้ ไปซื้อมานะเนต้าเนี่ย เลื่อนหาอะไรก่อน ในซิมมอนตัวหนึ่ง ที่เหลือคงต้องใช้ขายได้นะ95มีถูกๆอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่เหลือใช้96ให้หมด2แสงซ้ำที่สูตรของเราเหมือนเดิม1แสง แสงที่2ไปปาดขวาเพื่อหวังผล วอล์กแล้ว สเปน ST โอ้อาร์สปาร์ตนะ97ไม่เอาอยากได้ R9 อ่ะ โอ้ย มาเดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนนะ แลกใหญ่รอบนี้ ต้องใช้96ว่ะ ไม่เป็นไรมันมาบ่อยอยู่แล้ว96เนี่ย3แสงไป2แสงนี่เกลือจัดนะ1แสง แสงที่ 2 เปลี่ยนบ้างนะรอบนี้เป็น3แสงนะอย่างที่บอกไปขอบราซิล 3แล้วไป บราซิลนะว่ายนะ EA ว่าย อังกฤษ CM อาแจกว่ะ เฮนเดอร์สันนะจอแดนเฮนเดอร์สันเนี่ยลิเวอร์พูลมาอีกแล้ว โอ้ยข้างในอีก2ตัว95นะ เดี๋ยวเราจัดแพ็กกันต่อนะ ไปข้อเสนอ limited ก่อน1แสง ไปเลยรอบนี้1แสงเท่านั้นเฮ้ยเรา walk ว่ะ บราซิล เป็นอาร์เจน CB สโมสรอะไรผมยังไม่รู้จักเลยนะโอ้ยกูบอกมึงกี่รอบแล้ว93เนี่ย โอ้ขายฝันกันจัดรอบนี้ ไปเหลืออีกแพ็ค1แสง แสงที่2แล้วไป2แสงตามสูตร เป็นเหรียญว่ะ เท้าเส้นนะ นี่ จัดแพ็คขายไม่ได้นะชุดรวมประจำวันนะไปเลยนะอะไร1แสงแล้วไป แสงเดียวขอซ่อมหน่อย เบลเยียม CF กูรู้แล้วใคร โอ้โหเมอร์เทนนะ ดิสเมอร์เทนนะ97ข้อเสนอประจำวันนะรหัสรองเพชรผมหมดเรียบร้อยแล้วรอบนี้1แสง แสงที่2ไป2แสง เฮ้ยแล้ววอล์กมาเป็นอะไรก่อน LM 93ชัวร์ทีมแม่งแปลกๆนั่นไง อุ้ย93มาอีกแล้ว ทำไมวะไหนๆมึงจะวอล์กแล้วอ่ะ จัดแพ็คต่อนะยังมี FC Point เหลืออยู่ 1,000 นะรหัสรองผม นี่เลยข้อเสนอ limited นักเตะขายได้ด้วยนะ1แสง รอบนี้3แสงไป แสงที่2 3แสงแล้วขอวอล์กได้ไหมรอบนี้ แสงที่3แล้ว ไป วอล์กมานะ เหรียญว่ะ เท้าเส้นอีกแล้ว ต่อดี2แสงตามสูตร1แสงแล้ว แสงที่2แล้ว ไป อือหือ เหรียญคู่เลยรอบนี้ โอ้ยได้ตัวสามี เท้าเส้นอีกแล้ว เราก็คงต้องทำการไล่เกลือนก่อนนะ เมื่อกี้เกลือเต็มที่เลย ไปเลยนะอะไรเนี่ย ไปแลกใหญ่กันต่อ อะไรพร้อม ใจพร้อมเราทำได้นะรอบนี้1แสง 2แสงตามสูตรแล้ว ไป ตามสูตรแล้วนะรอบนี้ ต้องมาแล้วต้องติดแล้วสักรอบนึง เจอสเปนไปผมช็อตเลยนะ โอ้ เลข96นะ เย้เอ้ยดีมาคอสเนี่ยมาอย่างบ่อย รักกูเกิน มาเดี๋ยวจัดแพ็คต่อนะรหัสหลัก นี่ไปจัดชุดรวมประจำวันกันก่อน 3,000 เพชรนะ 1แสง 2แสงแล้ว ไป เฮ้ย <laughs> รั่วจัดไปนับแสงอะไรนะ ซ่อมนะรอบนี้3แสง 1แสงผ่านแล้ว แสงที่2 3นะ เมื่อกี้ถือว่าไล่เกลือไปนะ2แสงนะ ใช้สูตรไปแล้ว ไป 3แสงแล้ว บอกมาแล้ว ฮอลแลนด์ CDM ใครอีกอ่ะ โอ้โห ตรงปกจัด เปิด 95 ถึง 101 กูได้ 95 ลุยต่อสิแพ็คเนี่ย R9 ใช้ 4,000 เพชรนะ 1แสง แสงที่2แล้วไป2แสงตามสูตรเฮ้ยแล้ววอล์กว่ะรอบนี้เดนมาร์ก CDM เฮ้ย X96 นะอันนี้โอเครับได้นะ 4,000 เพชรได้ OVR 96 GM 21M นะรอบนี้ใช้ได้ใช้ได้สวยเลยนะไปข้อเสนอ limited ต่อนะ500 FC point 1แสงไปแสงเดียวจูบมันหน่อยเหรียญอีกแล้วต่อสิไปเลยนะโอ้โหเหรียญคู่เลยว่ะได้ตัวซ้ำอีกโอ้นักเตะเต็มไม่สนนะโอ้ยคิดหนักเลยรอบนี้อ่ะเฮนโดก็เฮนโดเอาไปแลกเลยนะ97ไม่สนนะR9มาก็คุ้มแล้ว1แสง2แสงไปตามสูตรเบลเยียม LM ฮาซาน้องใช่ไหมอ่ะใช่แล้วฮาซาน้องโอ้โหได้96กูเอา97ไปแลกได้96นะข้างในนี่เน่าเหมือนมาเดี๋ยวจัดแพ็กกันต่อนะข้อเสนอประจำวัน1แสงไปแสงเดียวเท่านั้นนี่เราวอล์กอีกแล้วว่ะที่ 4,000 เพชรนี่แม่งมาดีนะเกิน94เกิน95พอไม่เอาก็3
No, God! No, God, please, no! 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 No!
บอกกี่รอบแล้ว93เนี่ยเหลือไหนน่าจัดอีกมั้งเนี่ยไปนี่ชุดรวมนะไปเลยนะอะไรขอดีๆได้ไหมรอบนี้ไม่ไหวแล้วสุดจะทนแล้ว หนึ่งแสงผ่าน แสงที่สอง ไป สองแสงนะ สูตรนี่แม่งไม่มาเลยนะ บราซิล เป็นหมาก CDM อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วได้ขายได้ไปไงนี้มาทำไมวะ ขายไม่ได้ด้วย แพ็ค HOL 10 นะ ไปเลย เอ้า ข้างหน้ามันขายได้นี่หว่า ลืมเลย อ่ะ ข้างหลังขอดีๆ หนึ่งแสงผ่าน แสงที่สอง ไป สองแสง สูตรมันต้องติดบ้างสิวะ อู้ เป็น TY ฮอลแลนด์ จบแล้ว เบิร์กแคมนะ เอามาก็เป็นอะไรเนี่ย ไม่เบิร์กแคม จบเลย คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โห EA อะไรมันจะเหนียวขนาดนั้นวะ แค่ R9 ตัวเดียวให้กันไม่ได้เหรอ แลกแล้วแลกอีก เปิดแล้วเปิดอีก ตังกูหมดแล้วเนี่ย แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ